สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ เช้านี้ยังอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะแม่ เป็นริมคลองหลังบ้าน ซักเสื้อทำความสะอาดเสื้อ แล้วก็ มีเวลาว่างแล้วว่าจะลงคลิปให้ช่วงเย็นค่ะแม่ รอเสื้อพวกนี้แห้งก่อนนะคะ ซักเสื้อไว้ทำความสะอาดไว้ ก็มาการขายของออนขายของขายของออนไลน์ก็มีข้อดีตรงนี้แหละแม่นะคะ อยู่ตรงไหนก็ทำเงินได้ค่ะ อยู่ตรงไหนก็ทำเงินได้ ปิดร้านไม่มีการปิดร้านอยู่ที่เราไม่ว่างจริงๆเท่านั้นก็ปิดร้าน แต่อย่างนี้ก็คืออัดคลิปแล้วก็ปล่อยคลิปไปเรื่อยๆ แต่ว่าเสื้อกระสอบนี้แม่มันโอ้โหมันตามที่น้องแหม่มบอกมาถึงที่นะ แต่ว่าเราไปดูที่โกดังถึงที่แต่ว่า วันนี้ซักเสื้อประมาณ แปดสิบตัวค่ะ ประมาณแปดสิบตัว ก็เดี๋ยวทำให้ให้แห้งแล้วก็ทำไซส์แล้วก็ลงคลิป ตอนเย็นจะได้ไม่เหงานะแม่เนาะนะคะ บ้านริมคลองนะคะ บ้านของพ่อปู่แม่ย่าเขาจะอยู่ริมคลอง ตรงนู้นห้องแถวนะคะ ห้องแถวของเขา แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ้าน นานแล้วนะคะ ริมคลองแบบนี้ แล้วก็ที่ซักล้างก็อยู่ตรงนี้ ปกติเช้าๆจะมีน้องตัว <laughs> ตัวเงินตัวทองมาหา แต่วันนี้ไม่เห็นเดินมาอันนี้จากแม่ วันนี้จะทำขนมกล้วยห่อใบจาก ตัดจากแล้วตัดใบแล้ว แต่ว่าจะ <laughs> เดี๋ยวพี่สามีเขาทำขนมกล้วยจากให้ส่งเอาไปสุรินทร์ก็วัตถุดิบก็อยู่ตรงแถวนี้แหละหาง่ายใบจากนะคะ ต้องแต่หลายขั้นตอนเนาะจริงทุกอย่างอะซื้อกินง่ายกว่า <laughs> แต่พี่เขาอยากทำให้ก็โอเค เดี๋ยวดูเสื้อให้มันแห้งๆแล้วก็ซักตอนนี้มันไม่ค่อยสวย แกะกระสอบมาไม่ค่อยสวย จะต้องซักแล้วก็ให้มันแห้ง สีมันก็จะสดแม่ดูไอ้ตัวนี้ มันมายังไงของมันนี่หกตัว โอ้ยตายมันเป็นเสื้อโละสต็อกอะหกตัว เดี๋ยวก็ขายถูกๆขายทิ้งไปเพราะผ้าประมาณนี้ก็เอาไปใส่กันแดดกันอะไรได้เนาะกันเสื้อใหม่ค่ะ เสื้อใหม่มือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่า มันมาเยอะเกิน มาหกตัวในในล็อตเดียวในกระสอบเดียวคือแบบโละเยอะเกิน ไม่ใช่ขนาดนั้นโอ้แล้วเราจะขายยังไงกระสอบนี้ไม่ค่อยได้หัวไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่เลยขายอาศัยขายทิ้งให้หมดขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆที่ช่วยอุดหนุน สองสาม คลิปที่ผ่านมาเพราะว่าเสื้อน้องแหม่มกระสอบนี้ไม่ค่อยสวยก็พยายามระบายออกให้หมดค่ะระบายออกให้หมดโอเคค่ะคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะแม่นะตอนเย็นจะลงคลิปให้ชมนะคะเสื้อมือสองคุณแหม่มบ๊ายบายสวัสดีค่ะจวดอยู่ไหนมาไหมนะนี่ปลาเล็กๆก็น้ำก็ถือว่ายังไม่เน่าเสียมากมายเท่าไหร่นะคะมันยังมีน้ำยังมีปลาตัวเล็กๆเกิดอยู่ก็มันน้ำมันผ่านอะเนาะมันมีน้ำเสียน้ำไม่เสียไหลผ่านไปแล้วก็ออกทะเลก็ถือว่าน้ำยังโอเคอยู่ไม่เหม็นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ